สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม ไลน์ แอท เซเว่นMscore ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับยังคงมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเยอะเหมือนเดิมผมก็คัดเอาสามคู่มาฝากกันในคลิปนี้ครับแต่เริ่มที่เวลาตีสามตรงนะครับฟุตบอลเซกุนดาสเปนเป็นเพลย์ออฟเลื่อนชั้นนัดชิงชนะเลิศนัดแรกนะครับเอลเช่จะเปิดบ้านเจอกับกิโรนาครับเอลเช่เนี่ยรอบที่แล้วเอาชนะซาราโกซามาได้ด้วยสกอร์รวมหนึ่งต่อศูนย์นะครับตัวหลักๆเหมือนเดิมนะครับแนวรับอย่างดานี่กาโบครับมีห้องเครื่องอย่างฟิเดลตอเร่ข้างหน้าเป็นนีโน่นะครับหัวหอกจอมเก๋าฝั่งของกิโรนาเนี่ยรอบที่แล้วเอาชนะอัลเมเรียมาได้ด้วยสกอร์รวม สามหนึ่ง นะครับมีผู้เล่นที่เราคุ้นหูกันบ้างครับอเล็กซ์กาเนลนะครับแนวรุกอย่างบอค่ากาเซียหน้าเป้าเป็นคริสเตียนสตูอานี่ครับการเจอกันในฤดูกาลปกติปรากฏว่าเอลเช่เอาชนะไปกลับเลยไปกลับเลยนะครับบุกชนะ สองศูนย์ แล้วก็เปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้ใกล้เคียงสูสีกันมากนะครับคือได้ดูจากอันดับในฤดูกาลปกติเอลเช่จบอันดับหกเอาง่ายๆว่าเกือบจะไม่ได้มาลุ้นแล้วนะครับในขณะที่กิโรนาจบอันดับห้าครับดูแล้วเนี่ยคู่นี้ผมมองว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันจริงๆนะครับสถิติเอลเช่ข่มด้วยครับแม้ว่ากิโรนาจะมีผู้เล่นอย่างสตัวนี่ก็ตามนะครับวัดใจไปที่เอลเช่ครับเล่นในบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยลุ้นถึงเบียดชนะกลุ่มความได้เปรียบในเกมแรกเชียร์ไปที่เอลเช่นะครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาตีหนึ่งครึ่งครับฟุตบอลลีกของสกอตแลนด์นัดที่สองของฤดูกาลครับเซนต์จอห์นสโตนจะเปิดบ้านเจอกับอาเบอร์ดีนเซนต์จอห์นสโตนเนี่ยมีสามแต้มจากการบุกชนะคิวมานอก สองหนึ่ง นะครับก็มีตัวหลักๆอย่างแดนนี่แมนามาร่านะครับคู่หน้าเป็นไมเคิลโอฮอโรแรนจับคู่กับคัลลัมเฮนรี่ครับฝั่งของอเบอร์ดีนเนี่ยออกสตาร์ทด้วยการแพ้คาบ้านให้กับกลาสโกเรนเจอร์มา ศูนย์ต่อหนึ่ง นะครับตัวหลักๆเป็นนิออลแม็กกินไรอันเฮดไรอันเอ็ดมอนสันเป็นตัวทีเด็ดนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันสามเกมครับปรากฏว่าเสมอกันสองนัดและเป็นเซนต์จอห์นสโตนที่บุกชนะอเบอร์ดีนได้หนึ่งเกมนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้เซนต์จอห์นสโตนเหนือกว่าเล็กน้อยครับคือจะว่าไปโดยชื่อชั้นเนี่ยอเบอร์ดีนอาจจะดูเป็นอดีตทีมใหญ่นะครับแต่ว่าผลงานช่วงหลังตกลงไปแบบน่าใจหายครับผิดกับเซนต์จอห์นสโตนนะครับพวกเขามีเกมในบ้านที่ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันครับเกมแบบนี้ผมว่าวัดใจเจ้าถิ่นอย่างเซนต์จอห์นสโตนดีกว่าครับไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้นะครับลุ้นถึงเบียดชนะได้เลยครับปิดท้ายที่เวลาตีห้าสิบห้านะครับไปที่ฟุตบอลลีกของบราซิลในเซเรียเอครับเรซิเฟ่จะเปิดบ้านเจอกับซานโตส เรซิเฟ่เนี่ยมีอยู่สี่แต้มนะครับจากการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดบุกไปเสมอแอตเลติโก กัวเนนเซ่มา หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ ตัวหลักเป็นเบตินโยคู่หน้าเป็นเอลตันกับมาควินยอสครับฝั่งของซานโตสเนี่ยก็มี สี่ แต้มนะครับจากการชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะแอตเลติโกพานาเรนเซ่มา สามต่อหนึ่ง มีห้องเครื่องอย่างอาลีซันคู่หน้าเป็นจูริโอมาร์ติเนสจับคู่กับมารินโยนะครับก่อนเกมเนี่ยเขายกให้ซานโตสบุกมาเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับแน่นอนเรซิเฟ่เนี่ยเป็นทีมที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาในฤดูกาลนี้ครับแต่ว่าก็เป็นทีมที่ขึ้นขึ้นลงลงระหว่างลีกสูงสุดกับลีกรองอยู่แล้วนะครับผลงานในบ้านก็ยังพอไหวครับเจอกับซานโตสที่มักจะเล่นดีในบ้านนะครับเกมเยือนก็ยังมีปัญหาครับดังนั้นซานโตสบุกมาต่อผมว่าเชียร์ไปที่เรซิเฟ่เจ้าถิ่นนะครับซื้อสองมุมไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้นะครับสรุปสามทีมครับชอบเจ้าถิ่นหมดเลยครับชอบไปที่เอลเช่เซนต์จอห์นสโตนและเรซิเฟ่นะครับเหมือนเดิมครับฝากไปด้วยสำหรับ ไลน์ แอดของเรา แอท เซเว่น เอ็ม สกอร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ